อยู่ไทยไม่ได้หนีเป็นรปภ.เมืองนอก ล่าสุด ฮาเวิร์ด หวัง ชีวิตพลิก เจอเป็นหนุ่มรับจ้างไม่เหลือเค้านักร้องดัง ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน ทุกคนคงคุ้นหูกับวง ไจแอนท์ กับสามหนุ่มน้อย ฮาเวิร์ด โจอี้ และโทมัส มีเพลงฮิตอย่างปูอัด ซึ่งเมื่อโตขึ้นต่างคนต่างไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากเรื่องราวต่างๆ ทำให้ฮาเวิร์ดถูกผลักดันออกนอกประเทศ ทำให้เจ้าตัวต้องกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไต้หวัน โดยเรื่องราวชีวิตของฮาเวิร์ดนั้น เคยเปิดธุรกิจร้านอาหาร แต่เนื่องจากสถานการณ์ทำให้ร้านปิดตัวไป เจ้าตัวเลยต้องลุกขึ้นสู้หาเงินเลี้ยงครอบครัวอีกครั้ง ด้วยการเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยให้กับบริษัทแห่งหนึ่งที่ไต้หวัน ซึ่งฮาเวิร์ดได้โพสต์ภาพของตัวเอง ขณะนั่งปฏิบัติงานอยู่หน้ากล้อง ทางนี้ฮาเวิร์ดหวังได้เผยให้เห็นถึงภาพของตัวเองที่ตอนนี้กำลังปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว ซึ่งฮาเวิร์ดบอกว่าทำงานแบบนี้เหมือนกับนายทหารเกษียณที่ห้องควบคุมกล้องวงจรปิด และระหว่างที่ดูกล้องนั้น ฮาเวิร์ดก็เผยผลงานการออกแบบลายเสื้อยืด กระเป๋า และอื่นๆอีกด้วย โดยพูดคุยกับแฟนๆที่ยังคงติดตามอยู่ หวังให้แฟนๆกลับมาสนับสนุนอีกครั้ง ถ้าพูดถึงชื่อฮาเวิร์ดหวังแล้ว เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนคงจำหนุ่มคนนี้ได้ เพราะมีเรื่องราวชีวิตให้เขาเป็นข่าวกันพอสมควร ย้อนกลับไปเส้นทางวงการบันเทิงของฮาเวิร์ดหวัง เป็นที่รู้จักเริ่มต้นจากวงการเพลงค่ายดังอย่าง อาร์ เอส ที่มีเพื่อนวงเดียวกันอย่างวงใจแอนกับเพลงดังที่คนยุค เก้าสิบ ร้องตามกันได้ แต่ทว่าเนื่องจากเป็นคนสาธารณะทำอะไรก็ถูกจับตามอง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตและตัวอย่างแก่สังคมในตอนนั้น ส่งให้ชื่อเสียงของฮาเวิร์ดหวังหายไปจากวงการทันที